สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ในแมตช์ที่ผ่านมานะครับที่ช่องวันมีการถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลซึ่งก็ได้เชิญโค้ชอ๊อดมานั่งพูดคุยด้วยนะครับกับผู้บรรยายด้วยที่ไทยจะเริ่มแข่งกับจีนและโค้ชนะครับก็ได้มีการชื่นชมด้วยนะครับนักกีฬาของเราและตอนที่วิเคราะห์นะครับโค้ชอ๊อดก็ได้บอกเลยว่าการเล่นกับจีนยากมากที่จะเอาชนะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเก็บให้ได้ทุกเม็ดและในที่สุดเราก็สามารถเอาชนะจีนได้จริงๆครับงานนี้โค้ชอ๊อดเป็นอีกหนึ่งคนที่สุดปลื้มแน่นอนครับที่ไทยสามารถสร้างประวัติศาสตร์ในครั้งนี้เพราะอย่างที่เราเห็นเลยนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเอาชนะจีนได้นะครับเหมือนกับเราล้มยักษ์ได้เลยนะครับซึ่งโค้ชอ๊อดในนัดนี้นะครับก็ได้มานั่งกับผู้บรรยายพอดีเลยนะครับงานนี้สาวๆทำให้โค้ชอ๊อดมีความสุขแน่นอนครับที่สาวไทยรุ่นใหม่สามารถสานต่อความปังจากรุ่นพี่ได้แบบสุดปังจริงๆครับ